สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า พี่น้อง เจี๊ยบอะว่าเจ้าของหว่านต้นข้าวไว้อยู่หน้าห้อง หน้าร้านนี่จ้ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งต้นข้าวจ้ะพี่น้อง อุตส่าห์เอาไว้ตั้งแต่มันต้นน้อยน้อยจนถึงต้นใหญ่ตอนนี้จ้ะพี่น้อง ต้นข้าวเจี๊ยบจ้ะ มาเบิ่งว่ามันเป็นต้นข้าวแบบ เฮ้ย อุตส่าห์รอว่าจะเอาต้นข้าว ฮวงข้าวงามงามมาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง ต้นข้าวเจี๊ยบบ่คิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นต้นแบบนี้จ้ะพี่น้อง หนูเบิ่งมันก็คือต้นข้าวเดะล่ะ เบิ่งนำกัน นี่ นี่จ้ะ พี่น้องว่ามันคือต้นข้าวบ่นี่ มันออกงามงามอยู่หน้าบ้านเจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> ต้นข้าวงามงามเนาะ ว่าสิเอาฮวงข้าวงามงามมาให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายว่าเจ้าของปลูกไว้หน้าบ้าน ใส่กระถางอย่างดีเด้อจ้า นี่ เป็นกระถางหน้าบ้านนี่จ้ะ กระถาง กระถางต้นข้าวเรานี่ล่ะ ก็สิพาพาพี่น้องเบิ่งนะจ้ะว่ามันเพิ่นออกฮวงข้าวแล้วเพิ่นออกเป็นแบบใด สิพามาเบิ่งฮวงข้าวเด้อ <laughs> นี่จ้ะ ฮวงข้าวเจี๊ยบจ้ะพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งมื้อนี้เพิ่งเห็นเนาะ ฮวงข้าวเจี๊ยบมันเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง คิดดีใจว่าจะได้ฮวงข้าวงามงามเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ แต่ผลออกมาเป็นแบบนี้เพิ่งเห็นมื้อนี้มาเห็นนำกันกับพี่น้องนี่ล่ะ เออ ความตั้งใจว่าเอาต้นข้าวไว้งามงามมันก็งามอยู่เนาะจ้ะขึ้น นี่ล่ะต้นข้าวเจี๊ยบจ้าพี่น้อง ต้นข้าวเราเป็นต้นหญ้าจ้า พี่น้อง <laughs> บ่มีหยังก็มีแค่นี้ล่ะจ้า